ล้ำหน้าโชว์
เทคโนโลยีจดจำใบหน้ากำลังจะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา เพราะว่าผู้คนที่นั่นไม่ยอมรับที่จะใช้มัน ตอนนี้นะครับที่สหรัฐอเมริกานอกจากจะมีปัญหาเรื่องคนออกมาประท้วงนะฮะเรื่องสีผิวนะครับเรื่องการเหยียดผิว อะไรก็ตามแต่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นทั่วหัวระแหงโควิดก็ยังติดเชื้อกันมากมายนะครับยังมีอีกปัญหาหนึ่งเพิ่มขึ้นมาให้ปวดหัวกันยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่ามีหลายเมืองหลายมลรัฐตอนนี้ที่เริ่มใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้าหรือ Face Recognition อันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สหรัฐเนี่ยเขาบิวเขาเตรียมการเรื่องนี้มานานแล้วเป็นประเทศที่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับทั่วทุกหนแห่งทุกมุมทุกสี่แยกพอระบบกล้องมันสมบูรณ์เนี่ยเขาสามารถทำระบบจดจำใบหน้าได้นั่นก็คือเขาจะถ่ายภาพทุกคนเอาใบหน้าของทุกคนเนี่ยไปเทียบกับฐานข้อมูลประชากรแล้วก็เก็บบันทึกครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเทคโนโลยีจดจำใบหน้าเนี่ยมันช่วยเรานะในกรณีที่เราเดินอยู่บนถนนเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนไหนคนดีคนไหนคนเลวแต่เทคโนโลยีจดจำใบหน้าสามารถ identify คนได้ซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอถ้าเรามองในมุมของคนที่อยากทำระบบนี้เนี่ยหรือ present ระบบนี้มันจะเป็นแบบนั้นครับคุณจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยคนที่เดินอยู่ข้างๆเราเนี่ยเคยมีคดีความมาก่อนนะแล้วตำรวจกำลังตามตัวอยู่ถ้าสแกนปุ๊บเจอใบหน้าคนนี้เนี่ยตำรวจสามารถมาจับได้เลยก่อนที่เขาจะก่อเหตุร้าย ใช่ไหมมองอย่างเงี้ยเป็นเรื่องดีแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งอีกด้านหนึ่งมองเป็นอีกมุมหนึ่งครับว่าแล้วถ้าคนทั่วไปที่เดินอยู่บนถนนทุกคนถูกสแกนใบหน้าเอาไปเทียบฐานข้อมูลประชากรเสร็จแล้วเก็บบันทึกข้อมูลทั้งหมดครับว่าคนคนนี้ไปไหนมาบ้างอยู่ที่ไหนบ้างเวลาเท่าไหร่อยู่ตรงไหนทำอะไรเมื่อไหร่นี่มันคือการสะกดรอยตามคนทั้งประเทศนะครับ <laughs> คนที่มองมุมนี้ก็บอกว่าไม่ได้ อยู่ดีๆเราจะถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพเราจะไปไหนเราจะอยู่ที่ไหนมันเรื่องของเราและเป็นเราเท่านั้นที่มีสิทธิ์จะรู้ในเรื่องของเราคนอื่นไม่ควรจะมารู้สิว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนถูกไหมครับบางคนอาจจะไปเดินกระกิ๊กบางคนอ่ะโอ้โหอันนี้เป็นปัญหาครอบครัวด้วย <laughs> เรื่องใหญ่เลยนะครับถ้าภรรยาสามารถเข้าไปตรวจค้นระบบจดจำใบหน้าได้นี่งานนี้ก็งานงอกกันทั้งโลกแล้วครับ <laughs> มันมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างตอนนี้นะครับมีข่าวหนึ่งเขาบอกว่ากลุ่มสหภาพเพื่อสิทธิพลเมืองได้ไปจัดการฟ้องร้องหน่วยงานการศึกษาในนิวยอร์กบอกว่าให้โรงเรียนในเขตการศึกษา Lockport City ถอดระบบจดจำใบหน้าออกเพราะว่ามันเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของเด็กโรงเรียนนี้เนี่ยเขาเพิ่งติดตั้งระบบจดจำใบหน้าเข้าไปนะครับมูลค่า3ล้านดอลลาร์เป็นระบบจดจำใบหน้าของบริษัทเอจิสเป้าหมายของเขาน่ะคือต้องการจะรักษาความปลอดภัยครับคือจะตรวจสอบว่าอันนี้เด็กนักเรียนนะโอเคอันนี้เด็กนักเรียนถ้าใครไม่ใช่เด็กนักเรียนก็จะผิดไงก็เฮ้ยใครอ่ะเป็นใครต้องรีบไปตรวจสอบ ซึ่งจริงๆมันน่าจะมองเป็นเรื่องดีนะครับแต่ ทางกลุ่มสิทธิเสรีภาพพลเมืองเขาบอกว่าไม่ได้ คุณจะไปจับภาพเด็กอยู่ตรงนั้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเด็กไม่มีความเป็นส่วนตัว ก็เลยถกเถียงกันแล้วก็ตอนนี้ขึ้นศาลฟ้องร้องกันใหญ่เลย อีกอันนึงก็มีเรื่องของเมืองบอสตันครับ เมืองบอสตันนี่เขาประชุมลงมติเลยนะฮะประชุมลงมติในสมาชิกสภาเมืองเลยว่าเราจะเอาระบบจดจำใบหน้าหรือไม่ ผลปรากฏครับ สมาชิกสภาเมืองทุกคนลงมติไม่เห็นด้วยกับระบบจดจำใบหน้า แล้วบอกว่าเมืองบอสตันทั้งเมืองจะต้องไม่มีระบบจดจำใบหน้าทำงานเลย ไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ตาม เพราะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลย การที่เราจะมาสะกดรอยคนทั้งเมือง มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง หลายคนก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตกลงระบบนี้มันจะไปต่อได้ไหมนะฮะเนื่องจากมันมีปัญหาเกิดขึ้นครับ การที่คนเหล่านี้เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย เพราะว่ามันมีปัญหาว่าระบบจดจำใบหน้ามันยังทำงานได้ไม่ดีพอ 100%การสแกนใบหน้าและไปเทียบกับฐานข้อมูลประชากร มันยังไม่ถูกต้อง 100%มันยังมีความผิดพลาดสูงอยู่มาก ยกตัวอย่างอีกข่าวหนึ่งก่อนหน้านี้ ที่เมืองดีทรอยต์ครับ ที่เมืองดีทรอยต์เนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการประท้วง มีคนผิวสีออกมาประท้วงเยอะแยะบนถนนมากมาย ระบบจดจำใบหน้าที่เมืองนั้นน่ะมันไปถ่ายภาพชายคนหนึ่งครับ แล้วเอาไปเทียบกับฐานข้อมูล ไปเจอว่ารูปคนนี้เนี่ยตรงกับใบขับขี่ของคนที่ชื่อว่าโรเบิร์ตวิลเลียม หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปที่บ้านของโรเบิร์ตวิลเลียม แล้วก็ไปจับแล้วบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยที่ออกมาทำการประท้วง โรเบิร์ตวิลเลียมบอกว่าผมอยู่กับบ้านทุกวันและไม่เคยออกไปประท้วง งานนี้ก็เป็นปัญหาขึ้นมาทันทีว่าอ้าวแล้วที่ระบบจดจำมันระบุเนี่ยแล้วตกลงคนคนนั้นเป็นใครกันแน่ แล้วใช่โรเบิร์ตวิลเลียมหรือไม่ ก็ต้องไปสืบสาวราวเรื่องขึ้นศาลไปสอบสวนกันอีกเยอะแยะมากมาย พอมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นจากจุดนู้นจุดนี้หลาย ๆ ที่กลุ่มสิทธิเสรีภาพส่วนตัวส่วนบุคคลเขาก็จะต้องลุกขึ้นมาฮือทันทีว่านี่เห็นไหมมันไม่แม่นยำมันมีความผิดพลาด แล้วอย่างเงี้ยคนที่ไม่ได้ทำผิดก็ซวยสิ มันก็เป็นปัญหาอย่างนี้กันไปนะครับ อันนี้คิดเล่นๆนะสนุกสนุกกันนะฮะเม้นกันด้านล่างนะเอาสนุกกัน ถ้าประเทศไทยมีระบบนี้บ้าง คุณคิดว่าดีหรือไม่ดี
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake DTM DTA ครบวงจรด้าน Engineering Software AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget